สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านฮะ วันนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Smile Buffet นะครับช่องที่มีสาระความรู้และความบันเทิงนะครับหลากหลายนะครับ โอเค วันนี้จะมาพูดถึงนะฮะใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับ ก็คือจะมาในเชิงของพูดคุยกันดีกว่านะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ข้อมูลหลาย ๆ ก็คือยังไม่นิ่งนะครับ ก็คือ ยังยังยังไม่ได้มีใครฟันธงว่าจะต้องไปเป็นในทิศทางนี้ แต่เนื่องด้วยคอรมอนะครับอนุมัติไฟเขียวแล้วว่าทุกคันจะต้องมีใบขับขี่ไบค์เมื่อวันที่อ่าสิบแปด สิงหาคมปี หกสาม นะครับ แต่ รายละเอียดหรืออะไรไงคือยังไม่ฟันธงนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับเพื่อนๆฮะรบกวนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องผมนิดนึงนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะโอเคไปนะครับ บิ๊กไบค์นะครับที่จำเป็นจะต้องมีใบขับขี่แยกมาจากรถจักรยานยนต์ปกตินะครับ จะต้องมี ซี ซี ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ซี ซี นะครับนะเพื่อนๆนะ สี่ร้อย ซี ซี ขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องมีใบขับขี่แยกแล้วนะฮะหรือนะครับปริมาณแรงม้าที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้า ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ก็คือจะต้องมีใบขับขี่แยกเหมือนกันนะครับ โอเคคือไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็น สี่ร้อย ซีซี ถ้ามีเกิน สี่สิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์แต่ปัจจุบันก็เท่าที่ผมนึกนะก็ยังไม่มีค่ายไหนที่ต่ำกว่า สี่ร้อย แล้วก็มี สี่สิบเจ็ด แรงม้า หรือถ้ามีครับเพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้หน่อยนะฮะโอเคนะครับก็เนื่องด้วยฮะอย่างที่กล่าวไปนะครับบิ๊กไบค์เนี่ยรถมันแรงใช่ไหมฮะมันแรงนะครับแล้วก็ด้วยบนท้องถนนของประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วด้วยปริมาณบิ๊กไบค์ที่ตอนนี้มีประมาณ สองแสน กว่าคันแล้วนะครับก็เกิดอุบัติเหตุกันมากมายขาดทักษะการขับขี่นู่นนี่นั่นนะครับเจ็บป่วยเสียชีวิตอันนี้นะครับ เออเขาคือจำเป็นจะต้องให้มีใบขับขี่แยกนะครับโอเคนะครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องมีอายุนะครับไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับและต้องมีใบขับขี่นะครับรถจักรยานยนต์ ปกติเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม ปี ฉะนั้นแล้วนะครับผู้ขับขี่จะต้องมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ขึ้นไปนะครับงงไหมโอเคมันจะงงๆนิดนึงเนาะโอเคนะครับโดยใบขับขี่เจ้าบิ๊กไบค์เนี่ยนะครับที่เขาบอกมาเนี่ยก็คือมันจะมีอายุ ห้า ปีและนะครับจะมีสกรีนรูปบิ๊กไบค์อยู่บนใบขับขี่ด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้รูปบิ๊กไบค์เนี่ยจะเป็นรถของเราหรือจะเป็นรูป แบบเดียวกันใช้เหมือนทุกกันทุกคน อันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงอย่างที่กล่าวไปต้นคลิปฮะก็คือยังไม่ฟันธงนะครับแต่ scope โดยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ จะต้องผ่านการอบรมนะครับ โดยกรมการขนส่งเนี่ยเป็นคนจัดสรรขึ้น โดยการให้เขาอาจจะจัดเองหรือว่าอาจจะให้ทางเอกชนเนี่ยจัดการ อันนี้ก็ยังไม่ฟันธงแต่หลักๆเนี่ยจะต้องมีการอบรมนะครับ ถ้าใครขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยจะรู้ดีว่าการที่จะขี่เนี่ยให้เป็นนะครับ มันก็จะต้องไปเรียนนะครับ ก็จะมี basic course แล้วก็ คอร์สกลางแล้วก็คอร์สขั้นสูงนะครับ อันนี้ในกลุ่มบิ๊กไบค์เขาจะรู้ดี เพราะว่าการเบรกการหยุดรถหรือการเลี้ยวรถเนี่ยมันจะแตกต่างกับรถปกติโดยสิ้นเชิงนะฮะโดยน้ำหนักรถที่มากแล้วก็ด้วยกำลังแรงม้าที่สูงนะครับ แต่ไอการอบรมอันเนี้ยผม ผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะใช้ไอ้เจ้า basic ที่เราไปเรียนจากสถานเขาเรียกอะไรบริการรถนะครับ อย่างเช่น Honda เขาก็จะจะมีการ จัดให้เรียนนะครับ basic course นะครับเบื้องต้นฟรีนะครับ ถ้าใครเคยออกรถกับ Honda เนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะใช้อันนั้นได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอดูช่วงกลางปีนี้แหละ หรือไม่ก็ประมาณกุมภาปี หกสี่ นี้แหละครับ ที่เขาจะฟันธงมาเลยว่าต้องเป็นยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผู้ที่จะทำใบขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยนะครับต้องมีความรู้อย่างแน่นอนนะครับ ต้องไปอบรมเกี่ยวกับความรู้การใช้รถนะครับ อย่างแน่นอน ก็คือสรุปเลยว่า จะเป็นทางขนส่งเอง หรือขนส่งให้เอกชนเอง หรือว่าเราเอา basic ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไปเรียนมาเอง นั้นเอามาแนบก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้มาเรามาพูดคุยแชร์ความรู้กันดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับมีอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์มาได้นะฮะเกี่ยวกับการอบรมนี้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน โดยตัวผมเองก็ไปศึกษามาก็ หลาย ๆ ข้อมูลก็ไม่เหมือนกันสักที่หนึ่งแต่ก็อยู่ใน scope ประมาณนี้นะฮะต้องรอดูกลางปีนะครับต่อไปนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ การขับจริงต้องขับไหม ที่ไปดูมาคือเราจะต้องสอบปฏิบัติด้วย ก็เหมือนตอนเราสอบขับขี่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ ตอนที่ว่าใบขับขี่ปกติ ก็คือต้องสอบภาคปฏิบัติด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะใช้สนามที่ขนส่งเดิมหรือไม่หรือว่าเขาจะให้เอกชน เป็นผู้ดำเนินการหรือไม่ แต่เท่าที่ผมดูนะ ยังไงก็คงไม่ใช่สนามเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าสนามเดิมอย่างเช่นที่เรา เคยขับรถยนต์ใช่ไหมก็จะมีเทียบทางเท้านะครับ ถอยเข้าซอง ถอยเข้าอันนี้นะครับ มอไซค์ก็จะขี่ขึ้นฟุตบาทหยุดเลี้ยว อันนี้ผมว่าผมยังไงก็ใช้สนามเดิมค่อนข้างยาก จะต้องเป็นสนามที่ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรออีกเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกฮะเราก็คือมาพูดคุยนะครับกันโอเคนะฮะ หลักๆ เบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องมีผมว่าเขาจะต้องให้มีอย่างแน่นอน แต่ว่ารายละเอียดการขอรับไม่หรือยังไงเนี่ยมันก็ นะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลใหม่ๆเนี่ย รบกวนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับคลิปให้ผมหน่อยฮะเพื่อเพื่อนๆท่านอื่นมาดูเนี่ยหรือว่าตัวผมเองเนี่ยจะได้เป็นศึกษาเป็นข้อมูล แต่รายละเอียดในวันนี้ผมมาพูดคุยเฉยๆนะครับผิดถูกยังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค วันนี้ครับลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ